มุมนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งของเมืองเก่านะคะ หรือว่าโอนทาว ของเมือง Side
20 perc a
ค่ะบรรยากาศตอนเย็นๆค่ะ ภาพรวมๆส่วนมากก็จะเป็นร้านค้าแล้วก็ร้านอาหาร วันนี้ตอนนี้อุณหภูมิ 31 องศาค่ะ ซึ่งแต่ตอนกลางวันนั้น 39 ตรงนู้นก็จะเป็นทะเล นี่ความสวยงาม และมีเสน่ห์ ที่เมืองนี้ค่ะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายรูปแล้ว ถ่ายวิดีโอ ไว้ดูความสวยงาม นี่ค่ะ ตรงพื้นเป็นสกายวอล์กนะคะ ข้างล่างนี้คือเมืองเก่าละค่ะ ที่ มีเสา ล้มลงมาแล้วก็ ทับถมกันอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วข้างบนก็เลยปิดกระจกไว้ นี่ค่ะ เป็นเสา ของเมืองเก่า ซีอามาแล้วมาแล้วตัวนี้ก็มา เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้ สวัสดีครับ มาเยี่ยมแล้วเหรอครับ นี่โอ้ รูปหล่อมากเลย นี่อีกตัวนี้ก็เนี่ยนอนอยู่เนี่ย <laughs>